ตั้งแต่เรียนหนังสือที่เป็นนักศึกษาแพทย์ ผมเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับโชคดีสอบได้ไปเรียนที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรียนตั้งแต่รหัส สองเจ็ด ตอนขึ้นชั้นคลินิกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย เราเจอคนไข้ end stage renal failure คนไข้ต้องทำ hemodialysis ผมถามกับอาจารย์ที่อยู่หน่วย kidney ว่าอาจารย์ทำยังไงดี คนไข้ไม่มีเงิน อาจารย์ก็บอกว่าสมศักดิ์ ก็ทำให้เขาสักครั้งหนึ่ง และครั้งต่อมาล่ะครับ ก็ ต้องทำใจ ให้เขาเสียชีวิต ต่อหน้าต่อตาเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราเห็นเห็นแล้วเห็นอีก เห็นแล้วเห็นอีกนะครับ จนกระทั่งเรามีระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่านี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง หัวข้อผมวันนี้คือพูดว่าฝันให้ไกลใจต้องถึง เพื่อที่เราจะได้ ไปให้ถึงครับ ตอนผมเป็นประธาน service plan เนี่ย ผมก็เดินเข้าไปถึง ท่านผู้ตรวจราชการของเขตสุขภาพที่เจ็ดเลยนะครับ ว่า อาจารย์ครับ ผมทำเรื่อง stroke มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด service plan มีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำไมต้องให้คุณหมอสูเป็นประธาน service plan stroke ครับ งงมากนะครับ ระบบกระทรวงสาธารณสุข เพราะคุณหมอสูท่านนั้นเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ เพราะมันเป็นลำดับการขั้นตอนว่าใครจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้อง step แบบนี้ โรงเรียนแพทย์ไม่เกี่ยว ผมก็เลยเดินไปคุยกับประธาน service plan ที่ถูกตั้งว่า อาจารย์ครับ ขอผมทำงานหน่อยนะครับ เพราะผมเชื่อว่า ผมได้ทำงานด้านนี้มามีประสบการณ์ด้านนี้มา น่าจะ ช่วยทำให้อาจารย์ อาจารย์ก็บอกอย่างนั้นอ่ะสมศักดิ์ก็มาเป็นรองประธาน service plan และปีหน้าสมศักดิ์มาเป็นประธาน service plan เลยครับ เพราะผมก็ไม่เคยรู้เรื่องเรื่อง stroke เหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า ระบบเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ว่าจะเป็นระบบราชการ ระบบขององค์กรใดๆก็ตาม บางครั้งมันเป็นสิ่งที่มันทำกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็ พยายามไม่พยายามที่จะแก้ไข วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราฝันให้ไกลจะไปให้ถึงเนี่ย แต่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือต้องใจ ใจเราเนี่ยต้องไปให้ถึงด้วย ผมเคยเขียนบทความว่า สามสิบ บาท ระบบสุขภาพไทยเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของของโลกอย่างหนึ่ง และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโรคเช่นเดียวกัน คือทุกโรคเนี่ยจะต้องแพ้ภัย จากระบบ สามสิบ บาทของเรา มันสามารถแก้ปัญหาการเข้าถึง ลดความไม่เท่าเทียมนะครับ และถ้าเราทำให้เกิดการปฏิรูประบบบริการสาธารณสุขทั้งระบบตามมาได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ข้อ A ผมว่าสำคัญที่สุดครับ จากพรบที่ที่กำหนดไว้แล้ว ผมคิดว่าอยากเห็นครับว่าสิทธิการรักษาที่เกิดขึ้นนั้น ต้องมีระบบเดียว ระบบสุขภาพเดียวสำหรับคนไทยทุกคนครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะได้เขียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไว้แล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมา ห้า ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากให้เกิดขึ้น วิชั่นครับ สปสช เหมือนปัจจุบันถูกกำหนดว่าเป็นผู้ซื้อการบริการให้กับคนไทย โรงพยาบาลก็เป็นผู้ให้บริการ ผมคิดว่าไม่ใช่ครับ เพราะถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้ซื้อ เราก็พยายามอยากได้ของถูกที่สุดให้ มันก็เหมือนวิธีการประมูลของราชการในปัจจุบัน ของแพงกว่ากันอีกหนึ่งบาท แต่ดีกว่ากันตั้งเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่ามันแพงกว่าไอ้ที่ถูกกว่ากันหนึ่งบาทต้องได้ไป ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันไม่ดีนะครับ ฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ต้องเป็นผู้ร่วมออกแบบระบบสาธารณสุขสำหรับคนไทย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นสิ่งที่มันต้องมีการกำหนดใหม่ และสปสชควรจะเป็นทางออกของระบบปัญหาระบบสุขภาพทั้งหมด เป็น exit ของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่อยากบอก ฉะนั้นถ้าเราอยากจะฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ย ผมว่าใจเราต้องถึงก่อนครับ ฝันให้ไกลแต่ใจไม่ถึงอ่ะ คนเราถ้าถ้ามันไม่มีใจนำ ไม่คิดว่ามันต้องชนะ ไม่คิดว่ามันจะต้องแก้ไข มันก็ไม่มีทางสำเร็จครับ คือถ้าเราจะปล่อยไปตามเรื่อยๆเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันต้องต้องต้องเรื่องที่เกิดขึ้นที่เราจะต้องเปลี่ยน ฉะนั้นผมคิดว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ย สปสช ในความหมายของผมคือ สุขของประชาชนไทย สุขของชาติไทยครับ ดังนั้นเราถึงจะซึ่งได้ชื่อว่าเป็น National Health Security Office ของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ